นี่ครับ
อีกสองสามมื้อ มันสิได้เขาเจ้าอันนี้มันบ่เกิดท่วง
เฮ็ดอิหยังแน่นี่
เฮ็ดหยังจ้ะ
ได้ครับขอเบิ่งนะ
มันได้บ่หลาย
วาด
จ้ะ ได้บ่หลายจ้ะน้อย
นะครับขอเบิ่งนะ ได้หลายตัวนี้ มันเป็นเห็ดอย่างเนี้ยฮะ
อันนี้เห็ดละโงกค่ะ
อ๋อเห็ดละโงก
อันนี้จังเห็ดไข่
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเห็ดอิหยังครับ
เห็ด อันนี้เห็ดดินอันนี้เห็ดละโงก
อืม เห็ดละโงก
อันนี้เห็ดเผิงขม
ครับ
จ้ะอันนี้เห็ด
ผมสวัสดีครับ ผมกะมาเลาะ โคกบ้านนาเมืองนะครับมื้อนี้ก็มีเพิ่นมาเก็บเห็ดนะครับผม อ๋อได้เห็ดอยู่ตัวนี้ ครับนี่เพิ่นกะมาเก็บเห็ดอยู่โคกบ้านนาเมืองนะครับ อุดมสมบูรณ์ครับอยู่บ้านนาเมือง นี่แหละครับทางเข้าไปเก็บเห็ด เบิดครับเห็ด อยู่ข้างทาง น้ำโคกน้ำปลานี่แหละครับผม เดี๋ยวผมสิพา เข้าไปด้านในป่านะครับ ไปเก็บเห็ดกับเพิ่นครับตามผมมาเลยครับเพิ่นก็จอดรถไว้ข้างทางนะครับ หาเก็บเห็ด นี่ก็เอารถเอารถมาก็ต้องหาหม่องจอดนะครับผม ได้ยินตั้งนี่
เฮ็ดหยังจ้ะ
ได้ครับขอเบิ่งนะ
มันได้บ่หลาย
ได้หลายตัวนี้ มันเป็นเห็ดอย่างเนี้ยฮะ
อันนี้เห็ดละโงกค่ะ
อ๋อเห็ดละโงก
อันนี้จังเห็ดไข่
อ๋อ
อันนี้เห็ดยูคา
มามาแต่จักโมงครับนี่
มาตั้งแต่ ตีห้าครึ่งค่ะ
ปื๊ดตีห้า
จ้ะ
โอ้บ่อึดเนาะในโคกก็ได้
คนบ่ค่อยหลายเขาเจ้าเมื่อแล้ว
อืม ครับก็ชมบรรยากาศเป็นเพิ่นเก็บเห็ดนะครับผม อยู่โคกบ้านนาเมืองนี่แหละครับผม บ่อึดครับเห็ดเพิ่นว่า แต่ว่ามาแต่ตีห้า
เห็ดอันนี้เห็ดดินอันนี้เห็ดละโงก
อืม เห็ดละโงก
อันนี้เห็ดเพิงขม
ครับ
จ้ะอันนี้เห็ดกับย่าง
เห็ดกาบย่างติ
จ้ะ
อืม
มันสิได้เขาเจ้าอันนี้มันบ่เกิดท่วง
เห็ดอิหยังแน่นี่
เห็ดผึ่งเห็ดขมตัวนั้นน่ะ
เห็ดขมอันนี้
เห็ดเขาเอิ้นเห็ดหยังเห็ดยูคาขาวบ่
อ๋ออยู่ค่ะ โอ้
อืม มาแต่ทางใดก่อนนี่
มาแต่มาแต่จักโมงอาจารย์
มาว่าว่าได้ได้หั่นล่ะ
เฮ้ยล่ะ
ลูกบ่มีหยังบ่มีหยัง
พอกินหรอก อืมไปย่ายมึงน่ะ
ใส่ลูกถุงบ่มี
ไปย่ายมึงก็ได้
บ่มีหยังนี่
อ๋อ เดี๋ยวจะพัก พักนะ เอายาย เห็ดยูคาตินี่
เออนี่ล่ะเฮ็ดอยู่ข้านมันก็ปนสะอันก้อยแซ่บเด้
อืม บ่อึดอยู่ในป่าเนาะซูเปอร์มาร์เก็ตของ
เอ้ยวังหันหลายบัดนี้บ่มีซะเลยเลย
แม่นบ่
เออ
นี่ครับ
อีกสองสามมื้อ
เห็ดละโงกเหลือง อาด อาดดอกนี้คือใหญ่แต่ ดอกเดียวก็แกงอิ่มตัน ครับก็ชมเบิ่งบรรยากาศโดยรอบนะครับผมความอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพา พ่อแม่พี่น้องมา เบิ่งนะครับเห็ด นี่แหละครับผมความอุดมสมบูรณ์ ครับ อันนี้เพิ่นก็ต่อท่อน้ำนะครับผม เอาไปใส่ภายในวัดป่านะครับ อาจจะมีพวก ดอกแค่นะครับที่มันโลน เขียวชอุ่ม นี่ครับก็จะมาทะลุวัดป่าพอดีนะครับผม ถนนเข้าวัดป่า ครับผมสำหรับคลิปเก็บเห็ดมื้อนี้นะครับผมก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนาเมืองหนึ่งศูนย์หนึ่งนำเด้อครับขอบคุณครับ